ขณะนี้พื้นที่ชายแดน เจ็ด จังหวัดไม่ได้มีเหตุปะทะเกิดขึ้นนะครับ สิ่งสำคัญหลังจากนี้คือรัฐบาลต้องเร่งเยียวยาฟื้นฟูทั้งด้านเศรษฐกิจและสังคมเพื่อให้ทุกคนสามารถเดินหน้าต่อไปให้ได้นะครับ รัฐบาลยืนยันสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาทั้ง เจ็ด จังหวัดไม่มีเหตุปะทะหรือความรุนแรง ทุกอย่างสงบสุขเป็นปกติครับ แต่กองกำลังทั้งสองฝ่ายยังคงวางกำลังตามแนวที่มั่นของตัวเองอยู่ ย้ำว่าฝ่ายไทยยึดมั่นปฏิบัติตามข้อตกลงการประชุม จี บี ซี ที่ผ่านมาอย่างเคร่งครัดและมุ่งมั่นรักษาความสงบเป็นสำคัญ ขณะที่ด้านเศรษฐกิจชายแดนรัฐมนตรีพาณิชย์คุณจตุพรบุรุษพัฒน์บอกว่าจะต้องเร่งหาตลาดใหม่พร้อมฟื้นการค้าชายแดนเล็งคุยทูตสปป.ลาวขอผ่านทางส่งสินค้าจากอุบลราชธานีไปกัมพูชาครับ
สินค้า Modern Trade เราที่กัมพูชาเนี่ยพูดถึงกัมพูชาก็ก็ยังพอมีนะ คือวันนี้ผู้ประกอบการเขาปรับตัวเรื่องของการขนส่งอ่ะ เขาใช้ทางเรือบ้างแล้วก็ทางที่สปป.ลาวเนี่ย ที่ผมไปอุบล แล้วเมื่อวานเจอท่านทูตลาวก็เดี๋ยวจะลงไปหารือว่าค่าที่ผ่านจากอุบลเข้าลาวจากลาวไปที่กัมพูชาเนี่ย มันจะมีค่าผ่านทางหลายด่านเนี่ยเดี๋ยวจะหารือท่านว่าจะจะจะช่วยยังไงลดลดค่าใช้จ่ายให้กับผู้ประกอบการ
ส่วนเรื่องของการเยียวยาทางคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยคลังก็ยืนยันค่ะว่ารัฐบาลเองก็มีงบประมาณเพียงพอที่จะเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบโดยไม่จำเป็นต้องแปลงงบกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ
โดยการเยียวยาชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบตามแนวชายแดนรัฐบาลจะนำเข้าที่ประชุมครม.ในวันที่ สิบเก้า สิงหาคมนี้เพื่อกำหนดกรอบการเยียวยารวมถึงเงินค่าเบี้ยเลี้ยงชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านด้วยและเดี๋ยววันที่ สิบสามถึงสิบห้า สิงหาคมนี้ก็จะมีการประชุมสภาเพื่อพิจารณาร่างงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ด้วยครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ